สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ บรรยากาศในมื้อแลงครับ มื้อนี้อยู่ในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เอา พาพี่พาน้องมากินหอยแครงเบิ่งเด้อพี่น้อง หอยแครงสดๆ ใหม่ๆ โอ้ย เห็นบ่เนาะพี่น้อง เอา เบิ่งส่ำนี่ครับพี่น้อง <laughs> หอยแครงสดๆ หน่วยสิใหญ่ๆ นะครับ กับหอยเชอรี่ โอ้ย หัวใหญ่ๆ พี่น้อง หัวใหญ่ๆ บ่ได้เอาหน่วยมาให้พี่น้อง นี่ๆ บ่ได้เอาหน่วยมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ กับแบบยำนำ ยำนี่บ่าวท้าวก็ใส่น้ำจิ้มโคเล่โคเล่เอาโลดนี่ 2 โลครับมื้อนี้หอยแครง พี้น้ำจิ้มสูตรบ่าวท้าวพี่น้องเอ้ย ใส่อันหัวสิงไคนำ ใส่ตะไคร้นำ นี่ครับ เอา เดี๋ยวบ่พอจั่งเอาลง มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำบ่าวท้าว ผักกับก็มีพวกนี่ครับ ผักคะน้า ผักสุภาพครับพี่น้องมื้อนี้ บักถั่ว ผักชี แล้วก็ผักกาดขาว บ่ขึ้นมาครับ มันตอกตาพี่น้อง <laughs> มันแยงตา มันแยงตาพุ้นนะ เบิ่งติพี่น้อง เอา แล้วก็โหระพา มา แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ ลองเบิ่งหอยเชอรี่ก่อน หอยชนหอยครับมื้อนี้ หอยใหญ่พ้อหอยใหญ่ เอาเบิ่ง เอาลงน้ำจิ้มตัวพี้ดีกว่า มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ เนาะ กรุบๆ ดีครับ ลองเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ ซดใส่คำใหญ่ๆ <coughs> ดูนะ ผักคะน้ากรอบดีขนาด เบิ่ง เบิ่ง มาลงเนี่ย มันเลิศมันแล้ว <laughs> สูตรบ่าวท้าวต้องใส่ปลาแดกครับพี่น้อง <coughs> นี่ ห่อกับผักกาด เอาเสื่องไว้ ระหว่างรสชาติหอยแครงกับหอยนี่ มันสิกรุบๆ ต่างกันพี่น้อง หอยแครงเป็นอีกแบบหนึ่ง <laughs> เนาะ หอยแครงใส่ทีหลัง เล็งทางหอยเชอรี่ก่อนพี่น้อง ต้มใหม่ๆ มันสิเดี๋ยวกรุบกรุบกรุบเลย อ๋อ ลองของไปเลย หอยแครง <coughs> หอยแครงนี่คัก เอาราดอีกก่อน เพื่อความเข้มข้น <coughs> ว่าสิใส่แต่หอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย พอดีบ่าวท้าวไปตลาด ไปพ้อหอยแครงเพิ่นหาแต่ลงใหม่ๆ โอ้ย อ้าปากสิงาบสิแงบอยู่ <laughs> ลองจัดเบิ่ง เอา มาพี่น้องมา จัดเบิ่งก็แซ่บๆ หวานๆ เลยแล้วนี่ 2 โลเลย มา เอาห่า ใส่กับผักคะน้าเด้อพี่น้องเด้อ กรอบดีครับ ตัวนี้แกะเรียบร้อย ซดแต่อย่างเดียว นัวๆ นัวๆ เงียบ ได้ยินฮอดเสียงกลืนน้ำลายเจ้าของพี่น้องเอ้ย มันหวานนี่พี่น้อง แบบว่าสดๆ ใหม่ๆ บรรยายบ่ถืก พี่น้องต้องลองเอง <laughs> พัดสิว่าบ่าวท้าวตั๋ว ตัวนี้มันสิกรุบๆ มีฮอดผักกาดหินเด้อพี่น้อง เฮ้ เบิ่ง ม่วนใส่กันนี่ กลืนน้ำลายดังเอื้อกเลย สำหรับพี่น้องนะครับเด้อ ผู้เดินทางไปเสี่ยงดวง มื้ออื่นกับมื้อฮือ สอบครูนะครับ สอบครูผู้ซอยของ สพฐ. ให้หมานทุกๆ คนนะครับเด้อ ให้หมานทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะครับ เพราะว่าหลายหม่องเพิ่นสอบ 29 29 30 ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่ง หอยเชอรี่มันสิกรุบๆ ดีครับ คักแน่แต่เสียงรถเด้อพี่น้อง จุ่มน้ำเอา กลับมากลางๆ ก่อน ฟังเสียงความกรอบของมันพี่น้อง ความกรอบความสด ปะ นัวปลาแดกมันคักพี่น้อง พุ้นน่ะ มึงติ แดงๆ เลย โอ้ย หน่วยกำลังพอดีพี่น้อง โอ้ย กรอบอีหลี กรอบเทิงหอย กรอบเทิงผักบัดทีนี้ ม่วน แกะแล้วเบิ่ง โซ่ใส่ก่อน เบิ่ง ยำถืกหัวสิงไคหอมห่วยๆ พี่น้องเอ้ย พี่น้องไปลองเฮ็ดกินแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ ไปเห็นนี่ ถ้าเห็นอ้าปากแบบแลบลิ้นออกมา ลิ้นแดงๆ อ้าปากสองเอาสิงิ้วอยู่ เอาโลดครับพี่น้อง มันสด เจ้าได้หอยแครงมาไสนี่ <laughs> งมมาแต่หนอง <laughs> มีบ่เนาะหอยแครงน้ำจืด <laughs> คะน้าก็มันต้นส่วนพี่น้อง เต็มๆ หน่วยพี่น้อง เต็มดีขนาด ยามไปซื้อหอยแครงให้พ้อแต่แนวนี้เด้อ แบบว่าสดๆ โลด เล็งทางผักคะน้าขนาดเลย ยอดอวบๆ เพิ่นว่าเอาไปอิหยัง เอาไปผัด บ่าวท้าวบ่สันทัดปานใด <laughs> ประเภทผัด ประเภททอด บ่สู้ อันกรอบๆ นี่ยำบักหอยเด้ครับ <laughs> โอ้ กรอบดีขนาดพี่น้อง เทิงหอยเชอรี่ เทิงหอยแครง กรุบๆ ดีครับ แกล้มผักกะเล็งแต่ทางผักคะน้าครับพี่น้อง โอ้ เผ็ดพี่น้องเอ้ย เอา กะเว้าเรื่องหอยเนาะ บ่าวท้าวก็มักอยู่เด้ครับ รองจากอันจุ รองจากจุ รองจากปลาหมึกมาเลย หอยนี่มักอยู่ครับ โอ้ กินมาหลายหอย <laughs> เว้าเรื่องหอย หอยนี่หอยมีนำกันหลายอย่างเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ เอา ก็เว้านัวหัวม่วนนะครับ สำหรับผู้ที่เดินทางไปเสี่ยงดวงนะครับ บ่าวท้าวได้เกริ่นไว้แล้วนะครับ ขอให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อ ไปสอบอันครูผู้ช่วย ครูผู้ช่วย ครูผู้ซอย <laughs> โอ้ย บ่าวท้าวก็ได้ ไปสอบครูผู้ซอยนะครับ ของไอ้ สพฐ นะครับ แล้วก็ของหลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนเนาะ เอาทุกหน่วยงานแหละครับ ที่สอบเฮ็ดงานนะครับ หรือว่าเฮ็ดงานอยู่ก็ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ เอาโชคหมานสู่คู่สู่คนนะครับ คลิปนี้นะครับ ฝากพี่ฝากน้องสู่คู่สู่คนนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมนะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวหน่อยเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ